สวัสดีค่ะ วันนี้ KhunYaTuaLek จะพาไปชมการปักชำไม้ใบนะคะ ปักชำจากข้อจากยอดนะคะ โดยพี่หนิงแห่งเพจต้นไม้ยิ้ม Smile Plants ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกก็เริ่มจากการผสมมะพร้าวสับนะคะ กับดินปลูกในสัดส่วนเท่าๆกันนะคะ การผสมมะพร้าวสับเนี่ยจะทำให้ดินโปร่งนะคะ จากนั้นรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ เพื่อกันดินหลุดออกไป แล้วก็ใส่วัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้ประมาณครึ่งกระถางค่ะ แล้วก็ตัดใต้ข้อของต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ แล้วก็วางส่วนที่เราจะปลูกลงไปนะคะ บนกระถาง แล้วก็กลบด้วยวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะคะ เบาๆมือนะคะ อย่างระมัดระวัง อย่าให้ต้นไม้ โดยเฉพาะบริเวณที่เราตัดบอบช้ำมากนะคะเสร็จแล้วค่ะ หนึ่งกระถาง สำหรับพี่หนิงเป็นน้องสาวของ KhunYaTuaLek นะคะ เราชอบปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะ เราปลูกต้นไม้แล้วก็จัดสวนให้ลูกค้ามานานแล้วค่ะ ประสบการณ์เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ผสมวัสดุปลูกเพื่อจะปลูกไม้เล็กๆนะคะ เป็น กุหลาบหิน ด่างชมพูค่ะ การผสมก็เหมือนเดิมนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ตัดต้นไม้ที่เราจะเอามาเพาะนะคะ ตัดใต้ข้อค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบหินด่างชมพูค่ะ แล้วก็ ใส่วัสดุปลูกเข้าไป แล้วก็วางต้นไม้เข้าไป แล้วก็ ฉายวัสดุปลูกนะคะ ใส่ลงไปรอบๆโคนต้นนะคะ ก็ให้เต็มกระถางเลยอะค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะตอนรดน้ำเขาก็จะมียุบลงไปนิดนึงค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ จากนั้นก็อบโดยการใส่ในถุงพลาสติกนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วัน สิบห้าถึงสามสิบ วันค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจต้นไม้ หรืออยากสอบถามเรื่องต้นไม้หรือการจัดสวนนะคะ ก็สอบถามได้นะคะที่พี่หนิงนะคะ ที่เพจต้นไม้ยิ้ม Smile Plants หรือที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ สอบถามได้ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ บ๊ายบาย